มิวเป็นพี่คล้าวเวอร์ชันสองห้าหกเจ็ดค่ะพี่
ครับ ก็รับบทเป็นพี่ขาวครับผมสองห้าหกเจ็ดก็เป็นเป็นบทที่ท้าทายมากๆแล้วก็ใหม่มากๆสำหรับผมครับผมก็มีหลาย ๆ อย่างที่ต้องฝึกทั้งมีการเป่าขลุ่ย มีไปเรียนร้องเพลงครับผมแล้วก็แน่นอนว่าต้องมีขี่ควายด้วย ก็จะมีความเสียวๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าเหมือนควายที่ได้รับบทในเรื่องเนี่ยตัวใหญ่มากทุกคนน่าจะแบบตัวเท่านี้อะ
ฮะ กวางมุ้เนี่ย
ไม่คือเหมือนแบบ <laughs> กวางวุ้นเลย คือคือเป็นเป็นน้องควายประกวดครับผมสีสวยมากๆต้องรอดูในเรื่อง
ต้องซ้อมขึ้นไหมคะต้องซ้อมขึ้นไหม
ต้องมีครับผมตอนนี้ก็ภาวนาอย่างหนึ่งว่าทีม costume อ่ะอย่าให้ผมใส่เสื้อสีแดงก็ <laughs> จะโดนขวิด
ถ้าอย่างนี้ต้องถอดเสื้อเยอะไหมคะ
เสียวๆเหมือนกัน
ต้องถอด
ในเรื่อง
ก็เมื่อกี้ทางทีมผู้จัดก็กระซิบมาว่ามิวเดี๋ยวต้องถอดเสื้อนิดหน่อยนะอย่าลืม firm ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ปิด
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะฟองเสื้อ
ได้หรือยังมั่นใจหรือยังกับหุ่นของเรา
ตอนนี้ก็ถอดได้เลยนะ
อ่า
โอเคได้เลย
เอาเลยเอาเลย
เราดูในเรื่องเราดูในเรื่อง
พี่ตูนแป๊บนึง
ครับผม อุ้ย
สูงแล้วหนึ่ง
สูงแล้วเลยเหรอ
ด้วยความมันเป็นหกของห้าหกเจ็ดกดดันมาจากเวอร์ชันก่อนเพราะว่ามันทำมาหลายเวอร์ชันพี่มิว
ครับ ครับก็ยอมรับว่ากดดันครับผมเพราะว่าแต่ละเวอร์ชันก็คือดีมากๆเลย
อืม
แล้วก็ทำให้ในในเวอร์ชันปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีการ ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องมีความคล้ายๆเดิมแต่ว่าด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเทคโนโลยีต่างๆที่เปลี่ยนไปรวมรวมทั้งวิธีการนำเสนอเรื่องก็จะมีความเปลี่ยนไปจากเดิมก็รู้สึกว่าเออก็กดดันแต่ว่าก็รู้สึกว่าพอได้อ่านบทแล้วสนุก สนุกมากๆแล้วก็ cast แต่ละคนที่ cast มาก็คือรู้สึกว่าตรง character มากๆเลยก็น่าจะสนุกมากๆในกอง
จะมีการส่งแชทส่งไลน์อย่างนี้ไหมคะเวอร์ชันหกเจ็ด
มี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 แน่นอนมีแน่นอนก็จะเป็นยุคปัจจุบันเลยครับแบบมีมีไลน์มีแชทกันมีโทรหากันอะไรใช้ call video call ก็มีครับ
เรียกว่าจะต้องให้ลืมภาพอันเก่าไปก่อนเปิดใจรับอันนี้ใหม่
ใช่บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนได้ได้ลองเปิดใจ รับรับเวอร์ชันใหม่ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผมแต่ว่าความแบบ ความเส้นรักต่างๆที่คล้าวกับทองกวาวต้องเจออุปสรรคต่างๆที่ที่ต้องเจอเนี่ยยังมีความดราม่าอยู่เยอะแยะมากมายแน่นอน
ด้วยความที่ว่ามันเป็นบทระดับตำนานแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ คนที่อาจจะลืมภาพเดิมไม่ได้ค่ะมันจะต้องมีการเปรียบเทียบอยู่แล้วเรามีความคิดเกี่ยวกับการรับมือตรงนี้ไหมคะ
ก็เรื่องคือคือเรื่องการเปรียบเทียบเนี่ยต้องบอกว่าก็ก็ห้ามไม่ได้อยู่แล้วครับผมแต่ว่าต้องบอกว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุดในในฐานะของนักแสดงครับผมเพราะว่าด้วยบทต่างๆด้วยวิธีการกำกับภาพต่างๆเนี่ยเป็น ก็ต้องบอกว่าเป็นหน้าที่ของทางทีมเนอะ
อ่า
ส่วนเราก็จะสามารถแบบจัดการได้ในในส่วนเรื่องการแสดงก็บอกเลยว่าเต็มที่แน่นอนทั้งผมน้องชาลอตแล้วก็นักแสดงทุกคนเลย
อย่างนี้เรื่องต้องร้องเพลงลูกทุ่งด้วยมีถนัดไหมสำหรับเพลงลูกทุ่ง
ต้องบอกว่าคือฟังเพลงลูกทุ่งเฉยๆครับแต่ว่ายังไม่เคยได้มีโอกาสร้องแบบร้องจริงจังเลยอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่จะได้มาร้องเพลงลูกทุ่งด้วยเนี่ยตื่นเต้นมากที่สุดในเรื่องแล้วร้องเพลงลูกทุ่งอันดับสองคือขี่ควาย
ซ้อมลูกคอหรือยังคะลูกคอ อ่าต้องโชว์แล้วล่ะ
โชว์กี่ชั้นนี่พี่มิว
สี่ชั้นยังไงอะ สี่ชั้นไหม
ก็ก็ยังเป็นเพลง
มันต้องไปเรียนเพิ่มหรือว่าอะไรไหมเออ
ต้องไปเรียนเพิ่มเนอะต้องไปเรียนเพิ่มแน่นอนครับผมแล้วก็มีการปรึกษาทาง คุณครูแล้วก็นักร้องหลายๆคนต้องบอกว่าคือทีมนักแสดงเนี่ยก็มีหลายๆคนที่ร้องเพลงลูกทุ่งแบบเชี่ยวชาญมากๆก็ปรึกษากันเหมือนกันว่าต้องร้องอะไรยังไงดี
อย่างเพลงก็ยังคงใช้เพลงเดิมอยู่นะคะหรือว่า
จะมีจะมีเป็นเพลงเดิมด้วยแล้วก็มีทั้งเพลงเดิมที่ถูกเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยด้วย ก็ต้องบอกว่าพอพอพอได้มีโอกาสฟังแล้วว่าเจ๋งมากๆเลยครับรู้สึกว่า บางบางเพลงมีท่อนแรปด้วย จริงๆจริงๆ
พี่ค้าแรปเหรอคะ
พี่เอาเนี่ย
ต้องรอดูต้องรอดูสิจะฟังแล้วเข้ามากๆเลย
เรียกว่าตอนนี้เราพร้อมที่จะเป็นพี่เขาละ
พร้อมครับผมเป็นพี่พาอะไรนะ ไปทำแทนมาเรียบร้อยแล้ว
ทำชุด
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
อะไรด้วย
อะไรนะครับ
ไม่จริง
ฝากไปตากแดดเฉยๆทุกคนผิวแทนง่ายครับ
ไปต่างแดนที่ไหนมา
อะไรนะครับ
ไปต่างแดนที่ไหนมา
ก็ได้กลับมาไทยนี่แหละถ่ายงงถ่ายงานอะไรอย่างนี้ข้างนอกเอาจะออกก็วันนึงก็ผิวแทนแล้วครับ
เออ อย่างนี้ช่วงนี้เราจะต้องแบบว่าอยู่ไทยมากขึ้นไหมคะเพราะว่าพอมารับเปิดกล้องละครแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ต้อง ใช้คำว่าอยู่ไทยได้มากขึ้น
ไทยเราเป็นบ่อยไง
ไม่ก็ปกติที่ที่ที่ช่วงเดือนที่ผ่านมาบินบ่อยก็ส่วนเรื่องแฟชั่นด้วยครับที่ต้องแบบไปมิลานไปปารีสอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีมีไปเที่ยวนิดหน่อยแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ่ายละครถ่ายซีรีส์นะครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเนี่ย ปีนี้รับไว้หลายเรื่องเหมือนกัน ก็จะต้องแบบ ทำ character ต่างๆแล้วก็ทำการบ้านเรื่องบทต่างๆนะครับตอนนี้ก็เวิร์กช็อปอยู่สามเรื่อง
เป็นเพราะว่าเรารับหลายเรื่องป่ะเราก็เลยแบบว่าไปเจอแฟนๆกันมาก่อนในงานมีก่อนหน้านี้ที่มีถ่ายใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมตอนนี้ผมก็พยายามแบบหาอีเวนท์ที่จะสามารถเจอแฟนๆได้เพราะว่าส่วนใหญ่คิวเนี่ยต้องล็อกไปให้ทางละครกับซีรีส์ส่วนใหญ่ครับ แล้วก็แต่ตอนนี้ก็ยังมีพวก fan meeting อยู่เดี๋ยวตอนต้นเดือนสิงหาก็เดี๋ยวจะต้องไป ไปญี่ปุ่นไปโอซาก้าไป fan meeting แล้วก็กลับมาก็เริ่มเปิดกล้องเลย
แล้วแฟนๆไม่ได้หายหน้าไม่ได้เห็นหน้าตลอดแน่นอน
ใช่ได้เห็นหน้าตลอดแน่นอนครับผมก็พยายามจะมาอัปเดตทางโซเชียลถ้าถ้าสมมติว่าช่วงไหนไม่ได้เจอกันทางอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าบางทีก็ไลฟ์ว่างพูดคุยกับแฟนๆว่าเป็นยังไงอะไรยังไงคิดถึงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอ้ที่บอกว่าก่อนหน้านี้เหมือนเรามีปัญหากับเรื่องเสียงอะค่ะมิวตอนนี้มันกลับมาร้องเพลงได้เต็มที่หรือยัง
โอ้ก็ก็ดี ดีขึ้นเยอะแล้วครับช่วง ช่วงนั้นผมไม่แน่ใจว่า เหมือนคือเรื่องเสียงอะมันเป็นหลอดลมอักเสบ แล้วก็ทำให้อาจจะต้องหยุดใช้เสียงอยู่ช่วงระยะหนึ่งอะไรเงี้ยแต่แต่ด้วยความที่เราทำงานที่ต้องพูด มันมันก็เลยแบบเหมือนใช้เวลานานในการหายหน่อยก็เป็นเดือนเหมือนกันนะกว่ากว่ากว่าจะหายช่วงนี้ก็รู้สึกว่ากลับมาเรียนร้องเพลงได้แล้ว
กังวลไหมคะตอนนั้นว่าเออมันจะส่งผลกระทบต่ออาชีพของเราด้วย
ผมกังวลเพราะว่าตอนช่วงที่เป็นโควิดครั้งแรก ต้องยอมรับเลยว่าพอกลับมาแล้วเสียงไม่เหมือนเดิม เหมือนปกติร้องเพลงได้เป็นชั่วโมงเลยพอเป็นโควิดกลับมาแล้วอ่ะ เหมือนถ้าสมมติใช้เสียงเยอะจะเริ่มไอแล้วครับคือแบบร้องเพลงไปด้วยแล้วไอไปด้วยเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเออก็ค่อนข้างกังวลเรื่องเสียงตอนนี้
แต่ตอนนี้
เรากลัวว่ามันจะเรื้อรังไหมคะเพราะอย่างบางคนแบบมันเรื้อรังแฟนอาจจะต้องผ่าตัด
เออตอนนั้น ใช่อันนี้นี่ก็ค่อนข้างกลัวครับเพราะว่าเหมือนเหมือนลองโควิดก็เป็นเป็นเยอะในหลาย ๆ คน ส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นเหมือนกัน เพราะว่าเสียงไม่เหมือนเดิม ก็เลยต้องค่อนข้าง save เสียงเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่าด้วยด้วยความที่เวลาเราไปเวิร์กช็อปการแสดงหรือว่าเผลอแสดงอะไรพวกเนี้ยวันนี้ก็เผลอเผลอตะโกนไปโดยไม่ได้โดยที่เราไม่รู้ตัวว่าอินอยู่อะไรเงี้ยก็บางทีก็เจ็บคอง่ายเหมือนกัน
อย่างคุณหมอเองเขาเขาแนะนำให้ดูแลอะไรเป็นพิเศษหรือว่าต้อง
ก็ไป recheck อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องไปต้องต้องคอย recheck ครับผมแล้วก็พยายามไม่ให้ไม่ให้คอแบบเหมือน dehydrate ไม่ให้คอแห้งบ่อยๆ พยายามจิบน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เหมือนถ้างดได้ก็งดพวกตะโกนตะเบงอะไรพวกนี้ครับจะได้ไม่ต้องใช้เส้นเสียงเยอะ
จะโชว์คอลูกฉันใช่ไหมคะ
ได้ในเรื่องนี้ได้แน่นอน
ตอนนี้กลับมากี่ตอนนี้กลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
กลับมากี่เปอร์เซ็นต์เหรอครับ คือถ้าเราหักลบจากโควิดไปแล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะลดลงมาตอนนั้นแล้วแหละ แต่ว่าถ้าถ้าปัจจุบันเรื่องจากหลอดลมอักเสบอะครับคิดว่าหายหายอุ้ยโทษครับคิดว่าหายเต็มร้อยแล้วครับ
ลองฟังเพลง พี่มิวลูกทุ่ง
โหย
สักนิดนึงสักนิดนึงได้ไหม
แน่นอนพร้อม
ไม่เล่าเลยอยู่ไม่เล่า
อันนี้สนุกหรือเปล่า
ก็ จัดไป
อันนี้สนุกหรือเปล่า
ว่าไอ้
เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
ไม่เล่าให้ฟังเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันในเรื่องแล้วกันครับผม ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ข้างนอกมีแบบคน support เยอะเลยได้ไปดูไหมอะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากจากสัมภาษณ์เนี่ยเดี๋ยวจะไปดู full support ของแฟนๆด้วยครับ วันนี้ก็มีแฟนๆให้กำลังใจเยอะมากๆก็ขอบคุณแฟนๆมากๆเลยนะครับผม
ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยชาวมีเรื่องวันนี้ก็มากันเยอะเลย
อยากจะฝากถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับผมช่วงนี้ก็ รักษาสุขภาพด้วยเพราะว่าฝนตกบ่อยมากๆก็ระวังเป็นหวัดระวังเป็นโควิดกันด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ดูแลตัวเองกันเยอะๆก็ถ้ามีโอกาสก็จะพยายามมาพูดคุยกับทุกคนบ่อยๆ แล้วก็ฝากติดตามละครกับซีรีส์ทุกเรื่องเลยนะครับ ขอบคุณครับผม
มีสลับ
ถ่ายรูปหน่อยนะ